ปาด กรุงเทพมันเป็นยังสี่บ่ เอ้ย
ว้ายอิ๋วว้าย
เจ้าเบิ่งเนี่ยพุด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 นะพุดนะ
อิ๋ว ว้าย
กรุงเทพ
มึงอย่าเบาอย่าเบาเสียงดังอยากอายเขา
อยากอายไผนี่
มึงสิมาห้องว้ายว่าจะได้เข้ากรุงเทพเข้าในเมียงไม่อีหามึง มึงก็ต้องสงบเสงี่ยมในต้นเนาะมึงจะมาว้ายว้ายว้ายมันบ่ได้อีอิ๋ว เข้าในกรุงเทพเฮาก็ต้องเป็นคนกรุงเทพเราก็ต้องพูดไทยสิคะ
มันพูดว่ายังไงเนาะ
เว่าเปลี่ยนบ่เว้าไทยนั่นนะกูที่สอน
ว่าเป็นสอนแน่
คันไปพ่อผู้สอนล้อนไส้คันแม่นเทาเทาคือจังพอเยล้านคือจังพอเยหนวดจังเสีย ก็ต้องว่าหน้า หน้าหน้า
หน้าหน้า
เออ แต่ขันพ่อผู้บ่าวตอเตะเอะคือจังบอดเก่งคือจังบอดโน่นจังเสียก็ต้องพูดว่าเธอคะคุณ
เธอคะคุณ
ตัว เออฮันล่ะ เปลี่ยนจังไดมากรุงเทพฮะน่ะ
บ่ทันได้งานอยู่ไงเฮ็ดจังใดเอา
เอามาสัวตายเมมึงเถียงว่าถ้าได้งานอยู่พะนะ กะจังว่าอยู่หนล่ะกะย้อนว่าเอี้ยนี่แม่ป้านี่เป็นห่วงมึงกะเลยอาสาพามึงมากกะย้อนว่าซึ่งเขาบอกปอดมันมาเหตุงานอยู่โรงงานแถวนี้สันดี เอาจังซี่ให้มึงถ่าอยู่นี่แม่ป้าสิเขาไปถามคนแถวนี้เบิ่งว่าเขาหูจักกับบักปอนบ่
จ้าจ้า จ้าโอเคโอเค
อิ๋ว
จ้า
ผู้บ่าว <laughs> เธอคะคุณ เธอคะคุณ
ครับ
ว้า
มารอเถอะ
มาเบามวนใช่อิ๋ว เออเอออา
อ่า
อันที่นี่คือที่ไหนคะ
อ๋อตรงนี้คือโรงงานขวัญใจแฟนครับ
โรงงานขวัญใจแฟน
ครับ
โอ้ยมาถูกหมองแล้ว <laughs> กูคือว่าจังสัน อัน มาถูกที่แล้วอันอยู่ที่นี่มาโดนพอจะรู้จักกับคนชื่อว่าปอนไหมคะ
อ๋อ อ๋อชื่อว่าปอนใช่ไหมครับ
ชื่อปอนอยู่บ้านโศกนะคะ
ปอนบ้านโศกบ่ครับ
เอาคือเบาเล่า
เอ้า ผมมาค้นขอนแก่นนะครับ
โอ้ยคนขอนแก่น
เอา เจ้าคือเห็นไอซี่
เป็นคนขอนแก่นมาตี
แมนครับ
โอ้ยหาขวดใส่
เอาเจ้าคือปากเบ้ามือถึงแบบนี้เจ้
นี่หน่อยกินตามหน่อยได้อีก <laughs> ยูใสบอกปอนน่ะนะคันว่าหูจักกัน
โอ้คันยังสั้นนะเดี๋ยวสิเป็นเอิ้นปอนมาให้ถ่ายอยู่นี่จะเข้าเด้อเจ้เด้อ
ค่ะมาเอิญเจป่านกูเห็นงานพัทยาแท้
ปอน มีคนมาตามหาโตแหม
เอ้าผู้ใดล่ะครับไอ้
บลูแต่ว่าเป็นคือจังกระเทยดอก ผู้ให้ผู้ให้ไอเห็นทีแรกไอ้ขี้เดียดว่าสั่นแต่ว่าเขาบอกว่าให้มานํหาโตนะซื้อว่าปอนบ้านโศกกะสิมีโตนั่นละลองไปเบิ่งดู
มาปากเสียบอกพิษตับกูเทบัดนี้
แม่นไผเนาะผมไปเบิ่งก่อนนะ
เอา
เอา
เมียนบ่เหรอ
พอลุงปามบ่เนี่ย
ว่าตบปาก มึงการแต่งเนี่ยแต่งตัวกูได้เป็นหยังมึงสิมาเอิ้นกูพะลุงจังไหนโดยนี้นั่นน่ะ
เอ้ยปามเอ้ยมาจังใดนี่ครับเอ้ย
เออ พูดพอ
มาจังใดคือมาไกลเถอะ
เอามาจากไหนกูกะสีมาจังสี่ตัว
แม่นมากกับไผเอ้ย
มากับอีอิ๋วคุมวัดนั่นน่ะ
เอา น้องอิ๋วคุ้มวัดตินี่ป๊าด
จำน้องอิวได้บ่จ้า
ไฟยังไงคือเก่าอยู่ต้องเอ่ยเนาะ
คือว่าอีอิ๋วมันอยากมาเฮ็ดงานกรุงเทพแม่ป้าก็เลยอาสามันมาแม่ป้าว่าตัวเฮ็ดงานอยู่นี่สนี่แม่ป้าก็เลยว่าสิมาฝากตัวฝากฝังตัวเบิ่งแย่งมันสำหรับ
ได้ตัวเอื้อย ฝากได้บ่มีปัญหา
อันแต่ว่าเป็นจังไดล่ะอยู่กรุงเทพนี่มาเฮ็ดงานนี่คือสิเห็นโศกสีหมานก็สิล่ำสิรวยหรอเนาะเจ้าใครบ่ส่งข่าวส่งข้าวขึ้นแม่บ้านจักเทีย
สิมาหมานนี่อย่างเอื้อยเบิ่งแต่โทรศัพท์ก็ใส่ยางฮัดไว้นี่แม่เอื้อยนี่ ระบบฮัดนี่ระบบฮัดนี่
มาขี่ไล่เทปอน
เงินเติมโทรศัพท์ก็บ่มีแม่เอื้อย
งานเติมโทรศัพท์กับบ่มี
แม่นครับ
เหตุงานโรงงานเมียมันอย่างแต่งตัวกูว่ามันพัดลง
โอ้ยว่าแต่ผู้อื่นเบิ่งเจ้าของนู่นน่ะ เอาผ้าปูโต๊ะมาเฮ็ดสุดโอ้ยบ้านนอกเขากรุงอีหลี
โอ้ยนึกว่าผ้าห่มตัวน่ะเอื้อยเนาะไปเอาผ้าห่มไผมาตัดสุดเดี๋ยวนี้
กระทางมาถบัตรมีสุดใจ
เติมเงินให้ผมแน่ได้บ่ซั่น
เติมเงินให้มันก็บ่ได้ยากดอกแต่ว่าตัวหูบ่เดี๋ยวนี้นะอีกิ่งฟ้าน่ะมันกินบ่ได้นอนบ่หลับดีเดี๋ยวนี้
เอาเป็นหยังเลยเอ้ย
มันคิดฮอดตัวสะเหลียวตัวบ่ส่งข่าวส่งข้าวหามันจะเทียเมเนาะ
โอ้ยสิส่งจังใดเอ้ยเงินเติมโทรศัพท์ก็บ่มีเด้เอ้ย
อีอิ๋วเงินเติมโทรศัพท์บ่มีพนาสิเติมให้มันอยู่บ่
เติมให้เราจะ20 บาทก็ได้
เอามือว่านมึงก็ว่าบ่เบา มึงก็ว่าสิบ่เบาว่านนั่นน่ะ เอาขันใหญ่เติมให้แล้วให้ตัวโทรหามันติดตัวหามันเนี่ยอย่าเรียกตนมันเอาจังสั้นละอันนี่สอบเขา เอาใหญ่เอามาฝาก
ขอบคุณหลายๆครับเอ้ยโอ้ยข่าวสารตัวนี้
ใหญ่สิขึ้นเมียก่อนเด้อ
ขอบคุณครับ
ไป